เอาดูตัวนี้นะ ลูกค้าสั่ง เอ่อ อุดร บอกว่ามีหูลากของรถไถส้มอยู่ ถ่ายรูปส่งรายละเอียดมาให้เราว่าแกนมันกว้าง หกเซน แกนของหูลากที่ติดกับรถไถส้มนะ มันกว้างหกเซนนี่นะ พอโทรศัพท์ไม่ทำงาน <laughs> ของเรารูนะ ดูรูนะ รูนี่หกสิบสองมิล เออเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะสองฝั่งเนี่ยสองข้างเนี่ย หกสิบสองมิลเราดูแล้วว่าเราเรามีเหล็กตัวนี้ใส่ได้ เราก็เลยทำรับปากว่าทำให้นะ ถ้าเราดูสินค้าของท่านกับของเรามันไม่ตรงกันเนี่ย เราจะไม่รับทำนะครับ ตัวนี้ล้อมปาก ล้อมแบบนี้ ล้อมปากนะ รูนี่ยี่สิบสามมิล ลูกค้าบอกว่ารถนะมีคานอยู่แล้ว อยากได้ตัวนี้ เพื่อจะเอาไปใช้กับหูลากรถไถส้ม เป็นแบบนี้นะ ให้เราเจาะเจาะรูไปให้ยี่สิบสามมิลนะ ตัวนี้ตัวนี้เลย ปกติเรา มัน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 จะเข้ากันไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าไซส์แต่ละรุ่นมันไม่เท่ากันหูลากเนี่ยบังเอิญลูกค้าเจ้าเนี้ยวัดวัดรายละเอียดส่งมาให้เราหกสิบ ความโตของของหูลากเขานะหกสิบของเรานี่หกสิบสองมิลเอาได้เดี๋ยวเราส่งไปให้ตามนี้ครับผม